สวัสดีนะครับทุกท่านวันนี้มาอัปเดตนะครับสถานการณ์ทางภูมิรัฐศาสตร์โลกกันนะครับ การโจมตีนะครับของสหรัฐนะครับต่อเยเมนนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นที่จับตาดูนะครับของรัสเซียอยู่เหมือนกันนะครับข่าวแปลต่างประเทศชิ้นนี้นะครับ ยุติบรรดาการโจมตีอื่นรัสเซียเตือนสหรัฐและอังกฤษ หลังการโจมตีรอบสี่นะครับต่อเยเมนในหกวัน รัสเซียด่าทอสหรัฐและอังกฤษ สำหรับการต่อสู้นะครับที่ขยายตัวบานปลายกับฮูตี สหรัฐต้องหยุดความก้าวร้าวต่อเยเมนและอื่นๆมอสโกกล่าว ปูตินสั่นกระดิ่งเตือนท่ามกลางวิกฤตการณ์ทะเลแดงที่เดือดดาล รัฐบาลวลาดิเมียร์ปูตินของรัสเซีย ได้วิพากษ์วิจารณ์สหรัฐและอังกฤษอย่างรุนแรงภายหลังบรรดาการโจมตีสดใหม่ต่างๆในเยเมน มอสโกนะครับได้กล่าวหาวอชิงตันและลอนดอนนะของการต่อสู้ที่ขยายตัวบานปลายกับฮูตี รัสเซียได้กล่าวว่าการตกลงเจรจาต่างๆไม่สามารถเกิดขึ้นได้ถ้าสหรัฐและอังกฤษ ต่อเนื่องการโจมตีเยเมนต่อไป มอสโกนะครับได้กล่าวอ้างว่าผลประโยชน์ของความเห็นแก่ตัวของลอนดอนและวอชิงตันอยู่เบื้องหลังการโจมตีต่างๆเซอร์เกย์ ลาฟรอฟนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของรัสเซียได้กล่าวว่า มันเป็นการยากสำหรับผมที่จะพูดถึงความเป็นจริงอย่างไรที่มันเป็นเพื่อที่จะคืนกับการตกลงเจรจาต่างๆเหล่านี้ในขณะนี้ และเมื่อไรที่สิ่งนี้อาจจะเกิดขึ้นได้ สิ่งสำคัญที่สุดขณะนี้แน่นอนที่สุดคือการยุติความก้าวร้าวต่อเยเมนเนื่องจากว่า ยิ่งอเมริกันและอังกฤษทิ้งระเบิดมากเท่าไรฮูตีก็ยิ่งกำลังมุ่ง มุ่งหวังนะครับที่จะพูดคุยลดน้อยลงเท่านั้น มันเป็นสิ่งสำคัญสำหรับพวกเขาที่จะสร้างอุปสรรคปัญหาน่านน้ำนั้นในทุกๆที่และต่อมาก็มองเห็นว่าพวกเขาสามารถทำได้อย่างไร นะจากข้ามช่องแคบอังกฤษนะและจากข้ามมหาสมุทรแอตแลนติก เล่นจน จบนะครับเสร็จของส่วนผสมต่างๆซึ่งจะส่งเสริมผลประโยชน์ที่เห็นแก่ตัว ของลอนดอนและวอชิงตัน การกล่าวแสบๆคันๆนะครับมาภายหลังบรรดาการโจมตีต่างๆทางทหารของสหรัฐต่อเยเมนในวันที่ สิบเจ็ด มกราคม การโจมตีต่างๆของสหรัฐในวันที่ สิบเจ็ด มกราคมต่อบรรดาเป้าหมายของฮูตีเป็นการโจมตีรอบที่สี่ในหกวัน การโจมตีทางอากาศล่าสุดได้มา ได้ตามมาหลังการโจมตีของฮูตีต่อเรือที่เชื่อมโยงกับสหรัฐ เจนโก้พิคาดี ความตึงเครียดต่างๆในทะเลแดงระหว่างกองกำลังที่นำโดยสหรัฐและฮูตีอยู่ในระดับสูงเป็นประวัติการณ์ อย่างไรก็ตามไม่มีการลดขนาดลงที่ดูเหมือนอยู่ในสายตาด้วยทั้งสองฝ่ายกำลังปฏิเสธที่จะปล่อยการ์ดป้องกันของพวกเขาลงมานะครับ หมายข่าวแปลต่างประเทศชิ้นนี้นะครับก็เป็นการแสดงความคิดเห็นนะครับของทางรัสเซียนะครับโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนะครับของรัสเซียนะครับได้กล่าวนะก็พูดถึงว่า ให้สหรัฐนะครับนะหยุดนะการโจมตีนะครับร่วมกับอังกฤษนะนะต่อเยเมนนะครับเพราะว่ามัน จะทำให้การพูดคุยนะตกลงเจรจากับกลุ่มฮูตีในเยเมนเนี่ยยิ่งยาก คือยิ่งสหรัฐนะครับและอังกฤษนะครับร่วมกันโจมตีเนี่ยนะทางฮูตีก็ไม่ยอมคุยด้วยนั่นเองนะก็เลยมองไม่เห็นนะว่าสิ่งนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับเขาจึงบอกว่าให้สหรัฐนะครับและอังกฤษเนี่ยนะหยุดนะการโจมตีเสียนะครับและการโจมตีต่างๆเหล่านี้ทางรัสเซียมองว่านะมันเป็นเรื่องของผลประโยชน์นะครับของสหรัฐแล้วก็อังกฤษเองนะครับเกี่ยวกับเรื่องน่านน้ำต่างๆอ่ะนะโดยเขามองว่านะทั้ง อังกฤษนะครับแล้วก็สหรัฐอเมริกานะนะครับ ก็ทำแบบนี้มาในหลายน่านน้ำแล้วนะถ้าเราสังเกตเห็นนะครับอย่างเรื่องของ ทะเลจีนใต้เนี่ยก็อ้างเรื่องของนะการเสรีภาพทางการเดินเรืออะไรประมาณนี้นะครับก็เอาเรือรบเข้ามาแล่นอะไรประมาณนี้นั่นเองเป็นผลประโยชน์ของตัวเองนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ